ชาวบ้านฮือฮามะพร้าวแปลกสีเผือกทั้งต้น คอหวยเอาแป้งมาลูบมาถูสองตัวโผล่มา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พบมะพร้าวแปลกนะคะ มีลำต้นและใบสีขาวเผือกทั้งต้นนะคะ เจ้าของบอกว่าหล่นมาจากต้นลอยอยู่ในสระน้ำหลังบ้านนะคะ พอเอาขึ้นมาปลูกไว้ที่กลางแดดนะคะ กลายเป็นสีเผือกนะคะ มะพร้าวแปลกดังกล่าวนะคะ พบที่บ้านเลขที่ หกสิบแปดทับสี่ หมู่สี่ ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งปลูกอยู่หลังบ้านของนายสมโชคนะคะ อายุ หกสิบเอ็ด ปีนะคะ พบว่ามีมะพร้าวลูกหนึ่งนะคะ หล่นมาจากต้นลอยอยู่ในสระน้ำ เจ้าของบ้านจึงเอาขึ้นมาไว้ริมขอบสระนะคะ นานวันมะพร้าวงอกเป็นหน่อลำต้นและใบกลายเป็นสีขาวเผือกทั้งต้นนะคะ โดยต้นมะพร้าวดังกล่าวนะคะ ผูกไว้ในกระถางนะคะ มีลำต้นสูงประมาณหนึ่งฟุตนะคะ มีก้านใบใหญ่สี่ใบนะคะ และยอดแตกพุ่งขึ้นใหม่อีกสองใบนะคะ ทุกใบเป็นสีขาวเผือกนะคะ ซึ่งแตกต่างจากต้นมะพร้าวทั่วไปนะคะ ที่พบเห็นมีใบเป็นสีเขียวนะคะ เมื่อเพื่อนบ้านทราบข่าวว่ามีมะพร้าวแปลกแบบนี้นะคะ ก็หาแป้งมาลูบมาถูนะคะ ปรากฏว่าชาวบ้านบอกว่าเห็นเลขนะคะ โผล่ขึ้นมาคือ สี่กับเจ็ดนะคะ สี่กับเจ็ดนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โดยคุณสมโชคนะคะบอกว่าสมัยก่อนที่ย้ายบ้านมาปลูกที่นี่นะคะ ไม่มีมะพร้าวกินนะคะ จึงได้สั่งเพื่อนๆให้เอามาขายนะคะ เพื่อจะปลูกไว้ได้ทำแกงทำอาหารนะคะ ซื้อไว้หลายลูกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันงอกขึ้นมาเป็นต้นใหญ่แบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ พอมันต้นใหญ่นะคะ ก็ออกลูกแล้วก็มันก็แก่แล้วมันก็หล่นลงมาแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ มะพร้าวหลายลูกนะคะ ปลูกขึ้นมาแล้วก็เป็นสีเขียว แต่ต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ เป็นสีขาวเผือกนะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านมองว่าเป็นเรื่องแปลกนะคะ และเชื่อว่าจะมาให้โชคนะคะ เพราะที่บ้านมีอาชีพขายผักตามตลาดนัดใกล้บ้านนะคะ ไม่เคยได้ลาภจากการซื้อหวย แต่หลังจากได้มะพร้าวเผือกมานะคะ ปรากฏว่าขายผักหมดทุกวันนะคะ น่าจะเป็นเรื่องที่ดี มะพร้าวต้นนี้น่าจะมาให้โชคว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ถ้าท่านมีเรื่องแปลกๆ ตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ส่งมาได้นะคะ ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ วันนี้ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ